นิทานพื้นบ้านไทย นางผมหอม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่านางผมหอม อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านเล็กๆริมป่า เธอเป็นหญิงที่มีจิตใจดีขยันขันแข็งและมีเส้นผมยาวสลวยดำเงางาม และมีกลิ่นหอมจนใครๆต่างพากันกล่าวขาน ชาวบ้านเชื่อว่าผมของเธอมีกลิ่นหอมเพราะความกตัญญูและความดีที่เธอทำเสมอมา วันหนึ่งมีพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางผ่านมา และได้กลิ่นผมหอมลอยมาตามลม เมื่อเขาเห็นนางก็ตกตะลึงในความงามและกลิ่นหอมของเธอ จึงคิดอยากนำเธอไปขายให้เศรษฐีในเมืองเพื่อหวังจะรวย คืนนั้นพ่อค้าจึงลอบลักพาตัวนางผมหอมขณะเธอกำลังเก็บน้ำจากลำธาร นางพยายามหนีแต่ถูกพ่อค้าใช้กลอุบายพาไปจนถึงเรือ ระหว่างทางเธออธิษฐานต่อเทพยดาขอให้ความดีที่เธอทำเพื่อปกป้องเธอ ทันใดนั้นเกิดพายุใหญ่พัดเรือจนล่มกลางน้ำ พ่อค้าถูกกระแสน้ำพัดไป แต่นางผมหอมกลับลอยมาติดฝั่งปลอดภัย เหตุเพราะนางเคยช่วยชีวิตปลาและสัตว์น้ำมากมาย พวกมันจึงช่วยกันพาเธอกลับสู่ฝั่ง นางผมหอมได้กลับบ้านมาหาแม่อีกครั้ง และยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีความสุขจากการให้และการทำดี ส่วนพ่อค้าคนนั้นไม่มีใครพบเขาอีกเลย